นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไม
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันดูอย่างก็น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมองได้เวลาไปทำงานละ
อ้าวเร็วจัง
ไปส่งไปทำงานก่อนนะเธอคิดถึงนะ แล้วงานเจอกัน
เจอกันนะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานอุ้ย อย่าดมตก แนนเต็มหนึ่งร้อย อย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้า
นี่เมื่อคืนเธอได้ดูละครไหมอ่ะ
เรื่องนี้อย่างวะ
ก็ เรื่องที่นางเอกอะปลอมตัวเป็นผู้ชายไง
โอ้ยที่นางเอกอันกระโปรงสีเหลืองสุดม่วงม่วงบอก
ใช่แล้วไม่มีใครรู้นะว่านางเป็นผู้ชายอ่ะ
เฮ้ยเป็นผู้ชายหนวดบักหลายหนึ่ง กลับบ้านเฮาหากรออยู่
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ทุกคน เฮาอกหักแล้วเด้อ เขาไปมีผู้ใหม่ เอาไป ใช่ไหมเอาไป สาวลินวันนี้กิน น้ำกา หนุ่มอุบลไม่มา
อิ๋ว แกจะมาปล่อยตัวโซมอ่ะไม่รักตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
เสียงอะไรอ่ะ
จำไว้
อืม
ถ้าไม่มีใครรักแก แกก็ต้องรักตัวเอง เอานี่ไป
นี่ไม่ต้องรวยจะสวยให้ดูเฮ่รับรองเลิศหรูอย่างนางสาวไทย นี่จ้า สโนว์เกิร์ล มิราเคิล ไวท์ ซีรั่ม
อยากให้ดูแลตัวเองถึงเงินเดือนไม่เยอะไม่ต้องไปหาซื้อของแพงๆมาใช้ก็ได้
ให้เร็วกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำว้าย ว้ายยา
เองไปไหน ผมขอโทษกลับมาก่อนเอง
ที่ฉันสวยขึ้น เพราะใช้ Snow Girl Miracle White Serum สูตรบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ เป็นหัวเชื้อยีสต์เข้มข้นและมี whitening วิตามิน บี สาม เข้มข้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยให้ผิวเนียนกระจ่างใส มี tranexamic acid สามเปอร์เซ็นต์ ช่วยเรื่องปัญหาฝ้า จุดดำ ผิวหมองคล้ำ สูตรนี้เพิ่มไฮยา and วิตามินซีขึ้น สิบ เท่าจากสูตรเดิม ให้ผิวชุ่มชื่น อิ่มฟู กระจ่างใสยิ่งขึ้น รวมๆแล้วใช้ซองนี้เปล่งประกายออร่าแน่นอน สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นจ้า Snow Girl Miracle White Serum หาซื้อได้ที่เซเว่นสาขาที่ร่วมรายการ